No no
จากเวลาที่ลาไกลคำ แค่นาที
No no no
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก เธอรู้ไหมฉันเหมือน14อีกครั้ง
ออกมา yeah จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันแค่นาที เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน 14
ตอน 14
ตอนที่ฉันมีแฟนคนแร
และ
ก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมว่าฉันมันเหมือน14ครั้ง
หลัง หักอก
ไม่หาย No no
จากเวลาที่ลาไกลคำ แค่นาที
No no no
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14
วันที่23นี้ใครไปบ้าง you say ดิวันที่23นี้
วันที่13นี้
ใครไปบ้าง
ใครไปบ้าง
ใครมาบ้าง
ใครมาบ้าง
ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆและเธอนั้นรู้ไหมว่าฉันนั้นเหมือน14ครั้ง เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14น้องว่าฉันนั้นเหมือน14ครั้ง
ต้องบอกอยากรู้จริงๆคำถามนี้อาจจะแบบ กระแทกใจหลายคนหน่อยนะครับผม ตอนนี้ยังมีคนแก่ดูเราอยู่บ้างไหม ตอนต้นปีอ่ะ มีคน อายุเยอะน่ารักมากเลยครับดูเราอายุเยอะแบบเยอะมากๆเลยผมว่าตอนนี้คงแบบว่า แบบเหนื่อยนะดู <laughs> ก็แบบว่าพักผ่อน เพราะว่า 60-70 ตอนนั้นยังมีเลยที่แบบ ส่งมา70-80ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับผมต้องบอกว่า น่าจะเป็นทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบ ต้องแบบ นี่บ้าง
แต่เพราะอะไรที่เราสองคน ถึงได้มาพบกัน ถึงได้มารักกัน จะต้องมี14 ชั่วโมง แต่ละนาทีเดียวเลยหมุนไป แค่วินาทีเดียว แค่เพียงฉันได้พบเธอ เธออยู่ไกลไกลฟ้า แต่วันเวลามันพาให้เราได้พบ กัน ฉันไม่ใช่ฉันไม่คนลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง ทั้งที่รักผมลิขิต ที่เราได้พบและจะมาใช่ไหมไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้
อายุก็เยอะแล้วนะครับ
เก่งมาก
อายุ
อันนี้อะไรอ่ะ
แอปเปิล
แอปเปิล
Yes แอปเปิล
อันนี้แอปเปิลทุกคน
แอปเปิลไม่ตก สาโล
ซาลาเจ็ด
อืม
กัน
ฟังใครไม่เพราะปิดไว้เพลงนี้ อืม ไม่อร่อยเอ้ยไม่ใช่ไม่อร่อย ไม่เพราะเพลงเนี้ย นักร้ องหน้าผมด้วย
ไม่คิดและไม่ฝันว่าจะถึงวันนี้ วันที่เราสองคนได้มาร่วมรักกัน นี่คงเป็นบัญชาจากสวงสวรรค์ที่โรยกลีบกุหลาบไม่
Hey ฉันเอาจริง
เอาจริงรู้ไหมฉันไม่ได้คิดจะรักเธอ ให้ตายมันคงเป็นตอนที่เดินไปเพลอสบตา มนต์สะกดนั้นทำให้ตกหลุมรัก และให้ฉันนั้นหลงละเมอมอบให้เธอไปทั้งสี่ห้องหัวใจ
ลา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  love you ลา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  love you ลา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  I love you with you with you yeah.
Yeah.
Hi again here มากๆ I don't know ไม่รู้
เพราะฉันจะรักเธอทั้งหมดหัวใจ หมดทุกลมหายใจฉันมอบให้เธอ จะไม่ต้องกลัวมันจะลดน้อยลง
มันจะมีแต่ทำตามฉันให้สัญญา
หากเธอเปียกฝนฉันจะโอบกอดเธอเอาไว้ วันใดที่เหงาฉันจะคอยเป็นที่พักใจ อยากได้สิ่งไหน
ดูแล้ว Yeah.
Love you.
อยากรู้นี่เรื่องจริงหรือว่าฉันฝันอยู่ ลองหอมแก้มเธอแล้วหยิกตัวเองอีก10 ครั้ง
Ooh.
สุดท้ายนี่มันคือเรื่องจริง เพราะฉันไม่ได้ตื่นมา alone แต่ข้างกายของฉัน with you
With you, with you, with you.
with you with you another again
안아줄 게.
เดี๋ยวมาพร้อม
you with you.
You, you. 너를 사랑해. 걱정하지 마, 의심하지 마. 내 눈엔 오직 너 하나뿐이야. 찰리.
อ้าว เพลงหายไปไหนอะหายไปแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย Two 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 only two นะ three two one
3, 2, 1. 예!
กูเอาคืน ครั้งนี้ต้องเอาคืนมา มา ทำยังไงวะ How in Korea you every day yeah yeah in Korea
กามิน hand very strong.
มา
<laughs> Why you say
มา
1 2 3?
เร็วเร็วเร็ว
Why ดีใจทุกคนดีใจแล้ว <laughs> มีความสุขมาก
ไม่ต้องไปตั้งหลักไกลขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหตาย ตาแตกเข้าเบ้าตาโอ้โห
ทุกคน잠깐만 where 찰리 프로폴리스 프로폴리스 ทุกคนดีใจดีใจมากๆทุกคน Today very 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 ดีใจทุกคน happy everyone happy มากๆ Okay, we come in now ตอนนี้how many times? Oh wow, real play we 3 hour broadcast ทุกคน Wow. Thank you everyone coming today ranking number one ดีใจมากๆทุกคน coming today and Charlie and together funny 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 and have a nice day everyone. Thank you today <clears throat> every day thank you every time thank you today more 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 thank you everyone coming happy ทุกคน happy thank you everyone too fast <laughs> yeah Gamin and Charlie every day support love มากๆ thank you all ทุกคน I love you everyone la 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 love you ทุกคน thank you yes thank you everyone Gamin Gamin come in one song and finish. See you everyone. See you tomorrow.
네 눈앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes. 나도 모르게 너에게 가고 있나 봐. ทุกคน I love you. Thank you everyone. La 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 love you. Have a nice day. Have a nice weekly day everyone. I love you. <clears throat> นี่ นี่นี่คุณไปไป จะพากันมันหาด้วยใน시간 머리를 굴리지만 나 yeah. 지금에서야 깨달은 건데 다 듣다 멀어지고 너만 남아 yeah. 지난 봄엔 널 우연히 봤고 더 이상 우연이었으면 해. 네 눈앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes. 나도 모르게 너에게 가고 있나 봐. 부는 바람에 내 맘 전할래. Love is true. I need you. Baby 너에게 하고픈 말 내가 못다 한 말. Baby, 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 FC I love you. I love you everyone. I love you. Thank you everyone. Thank you. I love you. See you tomorrow everyone. Bye bye. พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ วันนี้ทำได้ดีมากค่ะ Thank you everyone. I love you. Thank you so much. Thank you everyone. ฝันดีนะคะ